วัฒนธรรมที่แตกต่างแต่ต้องอยู่ร่วมกันได้ เช่นอะไรครับ10ประเทศวัฒนธรรมแตกต่างกัน หงจื้อ เวียดนามสิงคโปร์มีวัฒนธรรมหงจื้อ พุทธเป็นอะไรฮะไทยพม่าลาวกัมพูชานับถือพุทธครับอิสลาม มาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนนับถืออิสลามแล้วก็คริสต์จะเป็นฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้น10ประเทศเนี่ยวัฒนธรรมแตกต่างแต่ต้องสามารถอยู่กันได้แต่ผมเชื่อนะครับว่าคนไทยประเทศไทยสามารถอยู่กับเขาได้เพราะไทยเราเนี่ยเป็นสังคมประเภทนะประนีประนอมยืดหยุ่นยืดหยุ่น ผมเองเนี่ย ตอนสมัยเรียน เพื่อนที่เป็นคริสต์นะครับบอกชวนไปโบสถ์ผมก็ไป เขาทำพิธีเลยครับล้างบาปทำพิธีสาบาน ทำพิธีเลยครับ อะไรผมทำหมดเลย เพื่อนที่เป็นอิสลาม ชวนผมไป ผมก็ไปฟังได้ขณะผมเป็นพุทธเนี่ย เพราะสังคมประเทศพุทธเนี่ยมันยืดหยุ่น เพื่อนที่เป็นอิสลาม ถามผมนะครับ อยู่ เกิดเป็นพุทธเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยอยู่ทำยังไงถึงเป็น ผมก็งงนะอะไรวะ ทำไงถึงเป็นพุทธ ผมก็เลยถามเพื่อนเป็นอิสลามนะแล้วทำยังไงถึงเป็นอิสลามเราบอกเลย อยู่ทำยังไงถึงเป็นอิสลามอ๋อเราไม่มีอะไรเราต้องคิดก่อนแล้วทำพิธีสาบานอะไรต่างๆเพื่อนที่เป็นคริสต์ ถามผมอีกนะ อยู่เป็น พุทธเนี่ยทำยังไงถึงเป็น ผมก็งงอีกว่าถามนะแล้วอยู่เป็นคริสต์เนี่ยอยู่ทำไงอ๋อเราต้องทำพิธีชำระบาปก่อนแล้วเราก็สาบานเป็นคริสต์ พอถามผมอย่างนี้ผมก็เลยตอบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกูเกิดมากูเป็นคริสต์กูเกิดมากูเป็นพุทธละนะครับใช่ไหมครับพี่เกิดมาพี่เป็นพุทธเลยใช่ไหมครับเราไม่เห็นทำอะไรเลยจะไปสาบานจะทำขิดอะไรต่างๆเราไม่มีอะไรเลยเราเกิดมาเป็นพุทธละ และศาสนาพุทธของเรานี่ยืดหยุ่นหมดนะ เห็นไหมครับเวลากฐินผ้าป่าเนี่ย งานอะไรต่างๆโอ้โหกินเหล้านะครับเมาแอะเมาแอนะครับกินสุรากินเหล้ากินอะไรไปปุ๊บพอเข้าวัดเข้าโบสถ์เขาพระบอกว่าให้รับศีลห้า ไอ้นี่เมาแอะเมาแอนะสุราเมรยามัชฌปมารับกับเขานะทั้งที่เมานะ เนี่ยนี่หรือคือพุทธนะครับ และหนังสมัยก่อนเห็นไหมพี่ลองสังเกตดูนะ ชาวพุทธเราเป็นยังไง ไปปล้นทีหนึ่งเอาพระเครื่องนะมาไหว้แล้ว สาธุขอให้ลูกชายเนี่ยปล้นครั้งนี้สำเร็จด้วย นี่หรือพุทธครับ ใช่ไหมครับพุทธที่เป็นศาสนาที่ค่อนข้างนะครับยืดหยุ่นมากนะครับเราสามารถไปไหนได้ไปได้หมดนะครับผมเองไปไหนไปได้หมดกับทุกศาสนานะครับไม่ว่าคริสต์อิสลามเขาไม่ทำอะไรผมทำหมดนะครับเพราะสังคมพุทธของเราค่อนข้างยืดหยุ่นและประนีประนอม 5นะครับการเปิดเสรีทางด้านสินค้าและบริการเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับเช่น อะไรครับ การเปิดบริษัทข้ามชาติ การจัดตั้งธุรกิจนะครับการบริการบุคคลและการมีมหาวิทยาลัยนานาชาติมากขึ้น พวกนี้เนี่ย จะสามารถหลั่งไหลเข้ามาไทยไทยเราก็สามารถตั้งมหาลัยนานาชาติได้ใน10ประเทศนะครับสมมติผมนะครับเป็นชาวเกาหลีใต้ผมชื่อวอนนอนคุกนะครับวอนนอนคุก แฟนผมชื่ออะไรครับ แฟนกับผมเนี่ยเป็นคนเกาหลี อยู่วันดีคืนร้ายผมมาเที่ยวเมืองไทย โอ้ดูประเทศไทยแล้วอยากมาลงทุนผมใช้วิธีไงครับถึงแม้ผมจะไม่ใช่10ประเทศในอาเซียนผมใช้วิธีการจดทะเบียน ธุรกิจให้เป็นนิติบุคคลเป็นบริษัทที่สิงคโปร์แล้วก็เอานิติบุคคลสิงคโปร์เนี่ยมาลงทุนในไทยเห็นไหมครับ นี่คือ ตลาดเสรีโลกเป็นหนึ่งเดียวในอนาคตนะครับและโลกเรา ก็จะเป็นพรมแดนหนึ่งเดียวสมัยก่อน รถเครื่องบินชนตึกใช่ไหมครับตึกที่อเมริกาตุ้มก่อการร้ายเชื่อไหมครับ พี่อยู่ประมาณ 20-30 ปีก่อน โลกตอนนั้นเนี่ยเราแทบจะไม่รู้เลย เวลาผ่านมาเดือน2เดือนไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่ามีเครื่องบินชนตึกไฮเทคที่ อเมริกา แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ พอเครื่องบินชนตึกปุ๊บบูม เชื่อไหมตอนวันที่ชนเนี่ยผมเดินตลาดเดินปุ๊บ เห็นทีวีเครื่องบินชนตึกตุ้ม ผมนึกว่าเขาดูหนังนะผมไม่สนใจเลยเดินไปอีกร้านสองร้านเดี๋ยวก็ชนอีกแล้วตุ้ม เฮ้ยผมก็เดินไปชนอีกนะครับ ทีวีเนี่ยเกือบทุกเครื่องเลยมีเครื่องบินชนผมเอ๊ะหนังเรื่องนี้มันทำไมนิยมมันยังวะเป็นหนังอะไรทำไมทุกบ้านถึงเปิดนะผมก็เลยไปถามมันหนังเรื่องอะไรปรากฏว่าเครื่องบินชนตึกเวอร์เทจใช่ไหมฮะตอนนั้นเนี่ย ชนปุ๊บเนี่ยไม่กี่วินาทีเนี่ยโลกทั้งโลกรู้หมดเลยว่าเครื่องบินชนตึก ถ้าเป็น 20-30 ปีก่อนเนี่ยไม่มีวันรู้นะครับใช่ไหมครับนั่นคือ โลกในอนาคตจะไร้พรมแดน สมัยก่อนอีก จดหมาย 20 กว่าปีก่อน พ่อจะส่งเงินให้ผมทางโทรเลข ตอนนี้คิดดูโทรเลขไม่มีในเมืองไทยแล้วเห็นไหมครับ กลับกันไปหมดเลยเพราะโลกเนี่ยมันเคลื่อนไหวเร็วแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันมีเร็วสมัยก่อน ส่งจดหมายสมัครงานในต่างจังหวัดหรือในเข้ามาต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพใช้เวลาไปอาทิตย์2อาทิตย์ ถ้าส่งจดหมายไป อเมริกาโอ้โห 2-3 อาทิตย์บางทีเป็นเดือนถึงจะเช็คได้ปัจจุบัน ส่งทางแล้วอีเมล กดไปปุ๊บถึงปั๊บเลยนะทางอเมริกาเปิดปั๊บเลย นี่คือเทคโนโลยีนะครับซึ่งแรงงานไทยเนี่ยถ้าเกิดเราจะพัฒนาเราต้องมีมาตรฐานตรงนี้ การเรียนเพิ่มทางด้านเทคโนโลยี จะต้องมีมากขึ้นนะครับ และเราจะได้เปรียบมากกว่า ประเทศอื่นๆนะครับ